คัญในการอบรมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเด็กในวัยเรียนเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังพัฒนาระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันของเด็กวัยเรียนจะพัฒนาเต็มที่ในช่วงอายุ 6-7 ปีขึ้นไป ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตพัฒนาการและชีวิต ประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ใช้วัคซีนเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการป้องกันโรคติดต่อที่ป้องกันได้ด้วยร้อยเอ็ดซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการพัฒนาความสามารถด้านการจัดบริการของหน่วยปฐมภูมิตามการดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์มาตรฐาน การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่ป้องกันได้โรงเรียนเทศบาลวัดสังทอง กลุ่มที่ 1 กลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์มาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข เป้าหมายจำนวน 22 ราย ได้รับบริการฉีดวัคซีนจำนวน 21 ราย กลุ่มที่ 2 กลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก เป้าหมายทั้งหมด 141 ราย การจัดสรรวัคซีนในช่วงเดือนกันยายน 2566 การอบรมครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการการสร้างเสริมสุขภาพอันจำนวน 286 คน การอบรมในครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนนโยบายทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและทางภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งทุกท่าน ตอนนี้ครบเวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติกล่าวเปิดการอบรม โครงการสร้างเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนด้วยวัคซีนสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
มีโรคทีมเลยนะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้คุยกันว่า ที่คือรองประธานสอง เป็นสายงานของเรานะ ผู้ช่วยผู้ที่สุดนะครับ วิทยากรแล้วก็มีคุณหมอที่มาจากโรงพยาบาลเป็นชั้นเรียนที่จำเป็นต้องเข้าใจจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องวัคซีนเป็นอย่างดีนะครับจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องวัคซีนเป็นอย่างดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่าวัคซีนอย่างที่หมอเก๋เมื่อสักครู่หมอเก๋ได้พูดถึงเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเพราะณตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บหลายๆโรคที่มันหาย ไปแล้วจากโลกของเราเนี่ย มีหลายๆโรคเกิดจากวัคซีนที่เราป้องกันโรคแล้วเนี่ย มันจะเป็นผลในอนาคตมันเป็นผลต่อชีวิตทั้งชีวิต ยกตัวอย่างเหมือนเดิมยกตัวอย่างโปลิโอ นะครับร่างกายก็ไม่ปกติระบบการ ความเป็นอยู่ต่างๆก็ไม่ปกติแล้วอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแปลว่ายังไง ในที่พูดถึงว่าป.5 ป.6 มีความสำคัญ คือถ้าพูดถึงว่าถ้าเด็กๆตั้งแต่แรกเกิดมาเลยนะฮะแรกเกิดมาจนถึงม.ต้นเลย มีวัคซีนตามเกณฑ์อายุอยู่แล้ว แต่ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย อาจจะ ฉีดตามคุณพ่อคุณแม่บอก คุณพ่อคุณแม่บอกคุณพ่อคุณแม่ บอกให้ฉีดฉีดคุณหมอบอกฉีดฉีดนะครับแต่ถ้าป.5 ป.6 เริ่มคิดได้เริ่มคิดเองว่าเอ๊ะฉีดดีไม่ดีเริ่มคิดเองแล้วว่าเราจะฉีดหรือไม่ฉีดต่างๆแปลว่ามีความสำคัญมากๆสำหรับป.5 ป.6 ในตรงนี้เพราะว่าเรามีความคิดของเราเองแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยโครงการตรงเนี้ยที่ทางกองสาธารณสุขที่ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอมาทางหมอเก๋มาพูดถึงเนี่ยแบบไหนในชีวิตประจำวันของเราในการดำเนินชีวิตของเราในการที่ เราจะอยู่คู่กับ วิถีชีวิตทั่วๆไปเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นไหมและมีผลนี้สำคัญคุณหมอมาอยู่ตรงนี้คุณหมอมาพูดถึงวัคซีนทุกวัคซีนที่มีอยู่ทุกวัคซีนที่มีอยู่ที่น้องๆนักเรียนอาจจะเคยได้ยินที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัย ถามคุณหมอได้เลย วัคซีนเรามีหลายตัวตั้งแต่เราแรกเกิดมาเนี่ยวัคซีนเราตามเกณฑ์กี่เดือนกี่เดือนฉีดเข็มกี่เดือนกี่เดือนฉีดเข็มฉีดอะไรบ้าง นะครับโดยที่สำคัญที่สุดวัคซีนอยู่ตรงนี้เลยวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกช่วงป.5 ที่ วัคซีนมันหายไปก็เริ่มไล่ฉีดกันแล้วป.5 ป.6 ม.1 ม.2 เนี่ยเริ่มไล่ฉีดกันแล้วให้ครบ จำเป็นนะครับวัคซีนตัวนี้มะเร็งปากมดลูกเพราะว่าถ้าฉีดกับโครงการบาลในอนาคต เรามีความจำเป็นมากๆนะตอนนี้ แล้วก็อย่างนั้นจำเป็นมีความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าป่วยบางโรคเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ช่วงระยะสั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่แบบเหมือนเป็นไข้หวัดไม่ใช่นะครับทั้งสุขภาพร่างกายทั้งความสมส่วนของร่างกายต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับ มันเชื่อมโยงกับวัคซีนทั้งหมดฉีดเฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับก็มีนะครับวัคซีนแต่ทั่วไปก็ฉีดกันทุกคนแล้วแหละนะครับก็ถามคุณหมอได้ นะครับสงสัยอย่าเก็บความสงสัยไปถามเพื่อน ถามเพื่อนเนี่ยเพื่อนรู้เท่าเราเอาแค่นั้นเพื่อนเนี่ยรู้เท่าเรา ถ้าถามเพื่อนเพื่อนตอบมาถ้าเราไปจำ ถ้ามันถูกต้องก็ดีไปถ้าครูถามคุณหมอนะครับถามคุณหมอถ้าสงสัยก็ถามกันแล้วตอนนี้เนี่ยเรามีศูนย์แพทย์วัดเหนือของเราเองซึ่งเป็นของเทศบาลเอง มีข้อสงสัยหรือ มีสิ่งไหนที่อยากให้ทางศูนย์แพทย์แนะนำเนี่ยเข้าไปหาศูนย์แพทย์เราเลย อาจจะ เทศบาลศูนย์เทศบาลหรือวัคซีนตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยก็ให้ทางคุณครูโทรสอบถามให้ก็ได้หรือนักเรียนไปถามเองก็ได้บอกว่ามาจากโรงเรียนวัดสะเปาค่ะ อยากรู้ข้อมูลตรงนี้ก็บอกได้
ครับหนึ่งสองสามครับ
รู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็ดีใจมากเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะจัดงานเรามีการประสานนะคะกับการดูแลเรื่องสถานที่แล้วก็น้องๆมีการเตรียมพร้อมที่ดีมากๆค่ะวันนี้ค่ะวันนี้เราในการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะคะประจำปีงบประมาณ 2566 นะคะดิฉันใครขออนุญาตแนะนำนะคะวิทยากรของเราในวันนี้นะคะวิทยาความสามารถค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านวิทยากรบรรยายณโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
นั่งนานเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเนาะ ทุกคนเอามือไขว้แล้วก็ยกขึ้นสูงค่ะตื่นนิดนึงเนาะยืดค่ะยืดให้ได้มากที่สุดยืดหายใจเข้าออกลึกๆยืดยกขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นค่ะยืดขึ้นหายใจเข้าออกลึกๆหายใจยืด บิดซ้าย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 ซ้ายอยู่ด้านไหนบิด ซ้ายบิดไม่ใช่เอียงนะคะบิดซ้ายบิด ให้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดมาเลยร้องแว่แว่อยู่ในห้องคลอดออกมาเขาก็จะฉีดวัคซีนตัวหนึ่งให้ที่แขน แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ที่หน้าขาเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้าน2 เดือนก็จะนัดมาฉีดอีกเขาบอกคุณแม่คุณพ่ออยู่หรอกแต่คุณแม่คุณพ่อจะรู้ไหมแล้วพวกหนูจะรู้ไหมว่าหนูฉีดอะไรไปบ้างเนาะ นี่เรามาดูวัคซีนพื้นฐาน อันนี้คือวัคซีนพื้นฐานที่เด็กไทยทุกคนจะต้องได้รับ ใครไม่ได้รับ ก็จะทำให้เกิดโรคได้